สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมแซมมีทีเด็ด โฟร์ wheel มาแนะนำหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้จะเป็น Isuzu D-Max ตัว V-Cross นะครับผม โฟร์ wheel นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม รถสวยๆ หน้าเดิม ท้ายเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับ สวยเลยนะ งามเลยบอกเลยว่างามนะครับ ราคาน่าสนใจมากนะ แถมไม่พอคันนี้ ติดวินมาด้วยนะ นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเอาไว้ลากเวลากรณีที่เราออกทริปท่องเที่ยวเนาะติดลม กดดึงเนี่ยสายเคเบิลได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันจะเชื่อมต่อตรงนี้ของยี่ห้ออะไรไอ Iron Man เนี่ย Iron Man เนี่ยเรามีปลั๊กอยู่เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่ปลั๊กอยู่ นี่นี่นะปลั๊กแบบนี้มาทำให้ดูเลยดีกว่านะครับผมอ่ามันจะมีปลั๊กแบบนี้ นี่ปลั๊กแบบนี้นะเราก็เสียบเอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปนะครับ เสียบกดอึ๊บแล้วก็มันจะมีเนี่ยปุ่มแบบเนี้ยมีไฟข้างหน้าด้วยกดติดอ่าติดไฟแล้วก็วิธีการเนี่ยมันก็ทำให้ดูก่อนเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะขยับข้างในอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยก็ตรงนี้แซมไม่มั่นใจนะว่าจะต้องใช้งานแบบไหนบ้างแต่ว่าอันนี้คือเราก็ให้ให้ไปตามนี้เลยเนาะต้องบอกก่อนก็คือให้ตามนี้เลยนะมันเป็นเป็นกล่องเนี่ยก็คือตามนี้เลยเวลาเข้าดงเข้าดอยนะติดหล่มเนี่ยก็ลากไปได้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะก็ให้ไปตามนี้เดี๋ยวดึงปลั๊กออกก่อนอึ๊บแล้วเราก็ปิดจุกปิดอ่านี่ปิดนะตามนี้เลยนะครับผมก็เป็นหน้าปัจจุบันละหน้าใหม่เลยนะครับผมนี่นะเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะก็จะดูเลอะๆนิดนึงนะเพราะรถยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพนะครับผมนี่เลอะในส่วนของฝุ่นเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าเดิมนะเดิมดูเดิมดูกลมๆคมๆนะสติกเกอร์เดิมๆนะมีรอย mark อยู่นะครับ เกียร์แนวเห็นไหมตรงเลยนะครับแล้วดู หัวน็อตสวยนะเนี่ยซอกก็สวยนะครับ ดูแก้มเห็นไหมแก้มสวยงามเลยนะครับแก้ม สีรองพื้น ด้านนะอันนี้เงาเห็นไหมต่างกันชัดเจนนะสีรองพื้นข้างในต้องด้านเท่านั้นนะครับ ดู หมุด mark ยังอยู่เลยนะครับ mark อยู่นะครับหรือว่าเอาเรามือสอดเข้าไปนิ้วสอดเนี่ย มันจะตื้นๆมันต้องติดกับตัวกันชนเลยนะนี่น็อตสีดำๆตรงเนี้ย ถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุมา ไปอู่เนี่ยไม่มีน็อตแบบนี้แน่นอนนะครับผมมันจะยื่นออกมานะอันนี้เดิมๆนะ เนี่ยดูเดิมๆเดิมเลย ดู เนี่ยเห็นไหมคานล่างไม่งุ้มนะคานล่างไม่งุ้ม หม้อน้ำสวยนะครับ ไล่มา เนี่ยสวยๆเลยมาแก้ม ขวาเหมือนกันเลยเห็นไหมหัวน็อตสวย นะครับนี่ สวยๆยาแนวสวยนะครับ นะเห็นไหมนี่เงาอันนี้ไม่เงาเนาะ นี่ เดี๋ยวล้างรถปรับสภาพอะไรให้นะรับรองปิ๊งรับรองปิ๊งนะครับ นี่ข้างล่าง นี่สวยๆเลยนะครับผม นี่ อืม อืม ที่มีต้องเก็บงานเนาะก็มีกันชนด้านหน้าเนี่ยรวมไปถึงเนี่ย พวกซุ้มข้างในด้วย เนี่ยต้องเก็บ ซุ้มเสริมอะไรมันเหมือนกับมัน หลุดออกมาเนาะ ไฟหน้าสวยมากนะครับดูสวยเลย นะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาโลเจนนะส่วน กันชนหน้ารวมถึงกระจังหน้าเป็นสี ตรงนี้เป็นสีดำเงาอันนี้จะเป็นสีสีเทาเงาเงาเนาะสวยเลยเพิ่มความโดดเด่นนะเนี่ยสวยนะ หล่อมากส่วนคิ้วล้ออันนี้ เป็นสีเทาเงาเงาเนาะอันนี้ไม่ได้เจาะตัวถังนะครับแค่ มีในส่วนของเทปกาว สาม เอ็ม แล้วก็แปะกาวเอานะครับผม ยางออฟโรดเลยเห็นไหม เนี่ย all terrain นะครับ all terrain เลยปีสองพันเท่าไหร่วะ ขอดูก่อน ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสัปดาห์ที่สามนะครับยางต้นปีที่แล้วนะ นี่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะดอกเดิกยังใช้ได้อยู่นะครับผมขอบสิบแปดนิ้วนะ อ่ะดูหน่อย ลองดูช่วงล่างนิดนึงก่อน ก็จะลุยๆหน่อยนะช่วงล่างก็ลุยๆหน่อย <coughs> เดี๋ยวจัดการสปงสปาให้นะครับพับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Smart Keyless นะครับ ดู ภายในเป็นเบาะหนังสีช็อกโกแลตเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะดูสวยนะ สวยอยู่เลยนะครับผมถือว่ายังสวยอยู่นะเนี่ยปีกเปิดเบาะไฟฟ้านะนี่นะเนี่ยฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับผมแล้วก็รางไม่ใช่สนิมนะอันนี้เป็นฝุ่นเฉยๆนะ เป็นฝุ่นเฉยๆเด้อนะครับเนี่ยเป็นฝุ่นป้ายให้ดูเป็นฝุ่นสีแดงๆนะครับ ไม่ใช่ที่ขี้สนิมนะครับผมดูรางเบาะอีกทีนึงนี่เห็นไหมอึ๊บเอานิ้วจับๆหน่อยเห็นไหมเป็นฝุ่นนะครับผมอืมแผงข้างก็สีช็อกโกแลตนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ central lock นะ กระจกอัตโนมัติเฉพาะบานคนขับนะครับผมแก้มเดิมๆนะ สามารถปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้จากภายในได้เลยนะครับ ในกรณีที่บรรทุกของมาเยอะมีเก๊ะใส่เหรียญใส่นามบัตร นี่จะเป็นการยกเลิกตัว traction control นะครับนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะเป็น multifunction นะครับ มี cruise control ด้วยนะครับผม ส่วนด้านซ้ายปรับในส่วนของหน้าจอวิทยุ มาเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์คันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เก้าหมื่นหกพันเก้าสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมปรับอะไรปรับค่าอะไรแต่เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมปรับปุ๊บปั๊บ เนี่ยตามนี้เนาะ โอเค ส่วนด้านซ้ายปรับในส่วนของหน้าจอวิทยุนะ วิทยุเนี่ยเป็นระบบสัมผัสเลยนะครับ ปิดก่อนเสียงดัง เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้นะครับผมบลูทูธได้นะครับ กดด้านหน้าก่อนวิทยุเปิดเสียงอ่ารีเสียงก่อน แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องถอยนะครับ ให้ดู นี่กล้องถอยจากโรงงานติดตั้งจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวานะ ของใครของมันนะ ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็มาตรฐานก็ไฟหน้าปกติอยู่ด้านนี้นะครับผมมาตรฐานเลยนะ สวยๆเลย เป็นเกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับผมนี่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือช่องเสียบตัว Flash Drive หรือ ยู เอส บี นะครับ ก็ช่องมี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เนี่ยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ขับ สอง โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low นะครับผม กุญแจรีโมท สองดอกสองชุดครบๆนะครับผม สำเนารถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม D-Max หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมลำดับที่หนึ่งนะครับผม ดูภาษีตอนนี้ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผม แต่ถ้าในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคลจะ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ถ้าบุคคลธรรมดาหารสองเลยนะครับผม มีลงมีเล่ม book service อะไรพร้อมอยู่ในนี้เนาะ ตัวนี้นะ มีคู่มือการใช้งานรถอยู่ในนี้นะครับผม อืม ที่เท้าแขนนุ่มๆอยู่เลย มีอะไรไหม ไม่มีอะไรช่องว่างเปล่า นะครับ แล้วก็มีสเกะ อ่า ใส่ ของอะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อึ๊บ อ่ะ ในส่วนของตัวผ้าหลังคาเป็นสีดำสนิทเนาะ มี ใส่แว่นหน้านะครับ นี่นะครับ มีไฟไหมอ่า มีไฟด้วยนะครับผม มาดูเนี่ย สวยเนาะ คัสซี สวยๆนะครับ อ่ะ ดู สวยนะ เหมือนเดิม เห็นไหม เหล็กมันประกบกันนะ เห็นไหม สวยเลยนะครับผม เบาะเขาค่อนข้างสวยนะ คล้ายๆเบาะริคาโร่เลยนะ เห็นไหม มีปงมีปีกด้วย สวยเลย ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมดูกรประตูไหม มีรอย mark อยู่เลย ไม่เคยไขสติกเกอร์ ไม่เคยแงะ ไม่เคยแกะ ซอกสวย นะครับ ซอกประตูสวยมากนะครับผม อืม อ่า ดู อ่า สวยๆ อึ๊บ โอ้ นี่ นี่นะ เห็นไหม เดิมๆนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวดึงก่อน อ่ะ อืม สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย เดิมนะครับ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ กรประตูเห็นไหม สวย ที่พักแขนก็มีใส่แก้วได้สองจุดสองตำแหน่งนะ แล้วก็นี่ แอร์นะครับผม ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวเนี่ยเหมือนกับตัวอะไรเอ่ย surround เสียงเนี่ย surround เสียงด้วย เหมือนเป็น tweeter เอ้ย ใช่ปะเขาเรียก ทวิตไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยมีอยู่ตรงเนี้ยด้วยเนาะ นี่นะครับผม ดูดีนะ ลูกกระบะมีรอยอาร์คชัดเจนนะครับ ลูกกระบะนะครับ รอยอาร์คชัดเจนเดิมๆเห็นไหม เดิมๆนะครับผม แล้วก็มีเหมือนกับตัวราวหลังคาหรือเปล่า เนี่ยสามารถยึดได้นะ ราวหลังคาเนี่ย เนี่ยยึดได้ด้วยนะ เวลาออกทริปก็เอาตะข่ายมาล็อกเอาไว้เนี่ย ขนของได้นะครับผม อันนี้นะ ดินแดงๆเท่านั้นไม่ใช่สนิมเด้อ นะครับแล้วก็มีเหมือน roll bar เนี่ยนี่คือจากโรงงานนะครับ สี่คูณสี่นะครับ แซด พี ดี ดี ไอ ไฟท้ายสวยๆนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับรอยมีกล้องถอยจากโรงงาน ดูก่อน อ่า เนี่ยตะเข็บสวยงามนะเห็นไหมตะเข็บสวย ด้านขวาหน้าตาแบบนี้เนาะรอยอาร์คสองจุดคมๆแบบนี้อ่าด้านซ้าย เหมือนกันนะคมๆรอยอาร์คนี่เหมือนกันเป๊ะ นะครับนี่นะครับ นี่ก็มีเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวแม็กไลเนอร์เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับผมนะ กล้องกล้องนะครับผม กันชนท้ายเดี๋ยวเคมให้นะครับ ดู แหนบ เพลาเด้อนี่ นี่นี่ เป็นฝุ่นแดงๆเนาะน่าจะไปลุยมานะครับคุ้มเลยนะแต่ไม่น้อยนะ สี่คูณสี่นะครับ ดู เห็นไหมดูชั้นสีชั้นเดียวกันเลยนะเห็นไหมไม่เคยทำสีมานะครับเห็นไหม ข้างในยังด้านอยู่เลย นะ แดงจนยันที่เติมน้ำมันเลยฝาถังโอ้โห สุดยอดเลยนะดู อืมดูเห็นไหมสวยนะเห็นไหม สวยๆเลยนะครับรอยมาร์กต่างๆนะสวยนะครับ อ่ะไล่ต่อ อืม อืม ไล่เอาเนี่ยสวยๆนะ นี่สวยงามนะ สวยงามนะครับผม อืม อ่ะ ซอกประตูสวยซอกประตูสวยนะกลอนประตูดูดีนะ อ่ะดึงต่อสวยงามนะ นี่อันนี้เดิมๆนะครับ ในส่วนของถุงลมนิรภัยที่แซมเห็นเนาะมีอยู่สองลูกนะมีคู่หน้าสองลูกนะครับผมแล้วก็คอนโซลตรงนี้ก็หุ้มหนังนะครับผมโอเคก็ ใส่ของได้สองตำแหน่งนะครับ มาตรฐานนะ เดิมนะครับผมบอกเลยคันนี้เดิมทั้งลำนะครับผม สวยๆพอเก็บงานล้างรับรองว่าปิ๊งแน่นอนนะรับรองแซมการันตีนะ Isuzu D-Max V-Cross สามพัน โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผม ราคาเดี๋ยวแซมแจ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะรับรองราคาเร้าใจแน่นอนนะครับผมโอเคใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็โทรหาแซมก็แล้วกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันมีคันนี้คันเดียวนะครับผม ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ